สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องแม่หมอสายมูสายห้าสายปัวค่ะ ใครสนใจสินค้ามูทักหาแม่หมอค่ะ เรามีโปรซื้อของแถมดวงทุกอย่างเราบวงสรวงแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าบ่บวงสรวงบ่ส่งให้ลูกค้าค่ะ เรามีทั้งน้ำหอมมีกำยานมีองค์เทพต่างๆนะคะ ทั้งไทยและอินเดียนะคะ เรามีสินค้าตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่หลักไม่ถึงร้อยนะคะ จนถึงหลักหลายร้อยนะคะ แล้วก็ดูดวงเรามีตั้งแต่โปรเริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาท จนถึงหลัก บ่หลายร้อย <laughs> ธรรมดาธรรมดานะคะ เอาเป็นว่านะราคานะคะจับต้องได้ประมาณนั้นล่ะค่ะ เรากันให้ด้วยความจริงใจนะ ผู้ใดมักก็จัดไปนะคะ ใครอยากเสียตังค์ทักหาแม่หมอ ใครอยากดูฟรีนะคะ ดูช่องสีดำแม่หมอไลฟ์สดนะคะ ใครอยากดูพวกความบันเทิงช่องนี้เลยจ้ะนะคะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกคนเลย เทวดานางฟ้าของแม่หมอและผู้ติดตามใหม่และเกาวาสันนะคะ เพื่อว่าเป็นการให้เสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยจ้ะ มือนี้เวลานี้นะคะ ใจไพ่เราเรื่องเขาคลั่งรักคุณหนักมาก เพราะคุณไม่ธรรมดาวาสันนะคะ เอ้ยนะคะ เพราะคุณไม่ธรรมดานะ เรามาดูพลังงานของคุณหน่อยซิเพราะคุณไม่ธรรมดาคุณเป็นเช่นไรพลังงานของคุณนะ อยากรู้หรือเกิน เราบรุณไปน้ำกันนะคะ แม่หมอกับบรูคือกันล่ะไพ่ใบแรกขึ้นมา ไพ่ The Wheel of Fortune โอ้ไม่ธรรมดาของจริง คุณเก่งเห็นไหม เก่งค่ะ มีปาฏิหาริย์มี sixth sense นะคะ เป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นลูกรักจักรวาลก็ได้นะ เก่ง แล้วก็มาพร้อมกับความดวงดีความโชคดีด้วยนะคะ ไม่ธรรมดาของแท้จริงๆนะ เพราะไพ่ The Wheel of Fortune ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งในไพ่ที่มีความโชคดีทุกด้านเลย หลักทรัพย์เงินทองชีวิต ดวงดีอ่าจากนี้ไปเนาะใครได้ไปเจอคลิปนี้นั่นหมายความว่าคุณไม่ธรรมดาของแท้จริง ๆ ดวงเริ่มดีประมาณนั้นนะคะ ที่ผ่านมาสิเป็นใดบรูรู้แต่ว่าจากนี้ไปคุณดวงดีนั่นแหละมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตประมาณนั้น Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัสได้นะคะ หรือวันใดก็ได้นะจ๊ะ แต่คุณเป็นคนดวงดีนั่นแหละ ไม่ธรรมดาของแท้ Knight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณเป็นคนที่ชอบเดินทางก็ได้นะ ติดต่อประสานงานเดินทางบ่อย มี passion มีความกระตือรือร้นในการเฮ็ดงานทำมาหากินนะคะ ประมาณนั้น หรือคุณตอนนี้กำลังจะวางแผนเดินทางไปไสกับบรูระ แต่เดินทางแล้วดีค่ะ เดินทางแล้วโชคดี เดินทางแล้วมี option เดินทางแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตประมาณนั้นละจ้ะ มาเบิ่งต่อค่ะอยากรู้นะคะไพ่ใบต่อไปโอ้ Strength ราศีสิงห์ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะคู่ยากแต่ไม่ได้หมายความว่าสิหาบ่ได้แต่คุณก็จะหาเจอนั่นแหละเดี๋ยวก็เจอค่ะนะหรือคุณจะเดินทางไปหาคู่รักก็เป็นไปได้นะ <laughs> หรือคุณกำลังวาดหวังอยากได้รักที่ดีก็ได้นะคะคุณแต่คุณเป็นคนเก่งเรื่องการทำมาหากินดวงดีโชคดีมีความสามารถมีความฉลาดมีความรอบรู้เก่งทุกด้านนะคะของแท้อันนี้ของแท้ไม่ใช่ของก๊อปนะของแท้และแท้ถูกนะแล้วใครจะอยู่เคียงข้างคุณได้นี่ต้องเก่งของแท้ด้วยเช่นเดียวกันว่าเก่งคุณบ่เอาค่ะเพราะคุณเป็นคนเก่งถ้าถ้าคุณเป็นคนเก่งคุณจะอยู่กับคนไม่เก่งหนุนคุณบ่ได้นะคำว่าเก่งไม่ได้หมายความต้องเก่งเท่ากันอาจจะมีด้านอื่นที่มันหนุนกันจังสี่นะเสริมกันได้ประมาณนั้นนะจ๊ะสเตรนราศีสิงห์นะคุณเป็นคนเก่งที่แท้ถูกคุณก็ต้องหาคู่ที่เข้ากับคุณได้นะจ๊ะมาต่อค่ะพลังงานไพ่ขึ้นมาว้าว The Magician โอ้โหไพ่ตัวพ่อตัวแม่ตัวมัมมาหมดเลยนะเป็นคนเก่งของแท้แล้วก็เป็นคนดวงดีด้วยเป็นคนที่ต้องบอกว่าหาคนจับตัวได้ยากเลย Strength ก็ว่าเก่งแล้วบ่พอยังไม่ได้ไพ่อ่า The Magician ขึ้นมาอีกเห็นว่า Infinity สองใบติดต่อกันนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านเฉพาะโตเก่งบ่พอเก่งคูณสิบยกกำลังสิบไปเลยค่ะไม่ธรรมดาของแท้บางคนก็มี sixth sense sixth sense ด้านใดอะแต่การทำมากิน sixth sense อ่านคนออกมองคนเป็นหรืออ่านคนทะลุปรุโปร่งได้หมดนะเก่งของแท้จริงๆสมกับหัวข้อคุณเป็นคนเก่งของแท้บางคนก็เป็นหมอดูบางคนก็เป็นวิทยากรบางว่าไว้ไงทำงานได้สายสายหลายสายงานนะคุณคือตัวจริงนั่นแหละนะไม่ธรรมดานะคุณคือตัวจริงไม่ธรรมดา The Magician นะมาต่อค่ะขอดูไพ่ใบต่อไปค่ะโอ้โหโหโอ้โหโหโห Congratulation ขอแสดงความยินดีค่ะคุณจะพบรักกับต่างชาตินะจ๊ะคุณจะได้แต่งงานกับต่างชาติก็ได้นะถ้าคุณเป็นคนวันเสาร์นะคะคุณเหมาะกับการแต่งงานกับคนต่างชาติก็ได้นะเห็นไหมไพ่ขึ้น The World สำหรับนี้ได้แต่งงานกับคนต่างชาติคุณอาจจะได้แต่งงานกับต่างชาติคนถิ่นแดนไกลชาติใดได้หมดชาติลาวพม่าบ้านเฮาข้างบ้านเฮาได้หมดนะ The World หรือคุณมีแผนจะไปแต่งงานกับคนต่างชาติก็ได้นะเพราะความไพ่ Major Arcana ขึ้นมาทั้งหมดอ่าสี่ใบไพ่ใบใบใบแรกขึ้นมาคุณเป็นคนดวงดีดวงดีมากไม่พอ The World คือว่าไพ่หนึ่งในสี่ดวงดีนะฉะนั้นคุณได้แม่หมอให้ยกกำลังสิบไปเลยนะความดวงดีแล้วก็เป็นคนโชคดีทุกด้านเลยประมาณนั้นความเก่งบ่พอความสามารถก็ได้ความฉลาดก็เลิศคุณไม่ธรรมดาของแท้ อันนี้สมกับหัวข้อนะ มีครบเลย ความฉลาด ความโชคดี ความเก่ง ความสามารถ ความมี sixth sense แล้วก็รอบรู้รอบด้าน รอบโลกได้หมด โอ้ย คักนะ แล้วก็คำว่ารอบรู้รอบโลกก็ไม่ได้หมายความช่วงไปเองก็ได้ คุณเข้าโลกออนไลน์ก็ได้นะ <laughs> ได้หมดนะ ได้หมดนะ ฉะนั้นเรามาดูคนคนที่คลั่งรักคุณหน่อยแซะ ที่เขาว่าคุณไม่ธรรมดาเนี่ยเขาเป็นใครอยากรู้และอยากรู้ มาดูหน้าตาเขาหน่อยสิ หน้าตาเขาเป็นผู้ใด เป็นจังใด เป็นใครเอ่ยนะคะ ที่จะมาคลั่งรักคุณวาสันนะคะ มารุนเป็นน้ำกันเนาะ อยากรู้และอยากรู้นะ ว่าเขาเป็นผู้ใด ขอดูหน่อยซิไพ่ใบแรกขึ้นมา ไพ่ขึ้นมา The Hierophant ราศีพฤษภ เป็นคนที่เป็นคนดีนะ เขาเป็นคนดีค่ะ เป็นคนที่ดีโดยเนื้อแท้นะ หรือจะเป็นคนที่นับถือศาสนา คล้ายๆรักสันโดษก็ได้ เป็นคนดี เป็นคนไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์นู่นนี่นั่น เป็น อ่า ถ้าเป็นเด็กก็บุคลิกผู้ใหญ่ก็ได้เลยนะ ถ้าเด็กเนี่ยนิสัยผู้ใหญ่ไปเลยก็ได้ ได้หมดนะ แต่เป็นคนดีนะ ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยดี ประมาณนั้นนะ ขอดูต่อค่ะ แต่คุณมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง Three Three of Cup นะคะ ไพ่บ่งบอกคุณเป็นคนเข้าคนได้ดี เขาเป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ดี มีเพื่อนเข้าสังคมได้ดี ชอบไปนู่นมานี่ชอบเข้าสังคม แต่นะคะ ขอดูหน่อยเซไพ่ขึ้นมาแต่ The Sun ขึ้นกับเขา เขาเป็นคนดวงดี เป็นคน friendly เข้าคนได้ดี มีชื่อเสียงโด่งดังนะ ดวงเขาก็ดีนะ ไม่ดวงไม่ดีไม่ได้มาเจอคุณนะ ถ้าดวงไม่ดีเขาไม่ดีอ่ะ เห็นไหมของเขาได้ไพ่ใบเดียว The Sun ขึ้นมา ดวงดีทุกด้าน แต่ของคุณอ่ะ เห็นไหมมี Major Arcana ขึ้นมาทั้งหมดสี่ใบคุณไม่ธรรมดามากกว่า ต่อให้เขามีไพ่ The Sun แค่ใบเดียวอ่ะ ใบเดียวก็ลบกบออกมาสี่กี่ใบแล้วของคุณอ่ะ Major Arcana ฉะนั้นเขาก็ดวงดีแต่ยังสู้คุณไม่ได้ เอาดวงดี เอาดวงเดือนหนึ่งต่อกันแล้วกัน แต่ของของคุณดวงดียกกำลังสิบไปเลยนะ ฉะนั้นและจัดไปค่ะ เขาเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ เป็นคนเป็นเด็กก็ได้ มีความ friendly มีความร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส หรือเกิดวันอาทิตย์ก็ได้เนาะนะ เอาเป็นนั้นว่าต่อค่ะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไร Three of Cup ก็เอ้ย Five of Cup ขอประทานอภัย Five of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเป็นคนรักเก่าคุณไหม เขาคิดถึงความรักเก่า เขาคิดถึงความรักเก่านะคะ เขาโหยหาความรักเก่าๆนะคะ หรือเขานึกถึงคุณ ก็ได้นะ โอ้โห ตอนนี้เป็นหนุ่มโสด หนุ่มโสดนะคะ หนุ่มโสดอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้หมดนะ คุณอาจจะเป็นคนรักเก่าเขาก็ได้นะ หรือตัวเขาเองนึกถึงคนรักเก่าอยู่ก็ได้นะ ได้หมดนะคะ หรือเขานึกถึงอดีตเก่าๆ คนรักเก่าแฟนเก่าก็ได้ แต่นะคะ เขาก็เลยมาคลั่งรักคุณได้หมดนะ เพราะความเก่งของคุณ เขาก็เลยกลายเป็นหนุ่มโสด ก็เลยได้มาคลั่งรักคุณก็ได้นะจ๊ะ ได้หมด ไม่ได้หมายความ ไม่ได้หมายความว่าคุณกับเขาเป็นแฟนกันนะ เพราะว่าเราบอกว่าเรามาดูว่าคนคลั่งรักคุณเขาเป็นใคร นะ ที่เขาคลั่งรักคุณ เพราะคุณไม่ธรรมดานี่แหละเขาถึงคลั่งรักคุณ เขาเป็นหนุ่มโสด เป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะ เป็นคนเข้าสังคม เป็นคนที่เพิ่งจะเสียใจเรื่องความรักมา เพิ่งเลิกกับความรักมานะคะ แต่คุณนะคะ เป็นคนที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆจริงๆ เป็นคุณไม่ธรรมดาของแท้ ฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่า คนที่คลั่งรักคุณเนี่ย เขาจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์ คนที่คลั่งรักคุณเนี่ย เขาจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์ เรามารุ้นไปน้ำกัน ขอดูแซะ พลังงานใบแรกขึ้นมา โอ้โห คุณไม่ต้องทำอะไรเลยจ้ะ อยู่นิ่งๆก็พอ สวยเลิศหรูดูแพงนะ อยู่นิ่งๆก็มีแต่คนอยากไล่ล่านะจ๊ะ จัดไปค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ของเขาพลังงาน King King of Wands จริงๆแล้วพลังงานดึงดูดนะ ตัวเขาเองมี passion คุณเป็นคนที่มีความอ่อนหวานและนุ่มนวลคนละธาตุก็จริงแต่ดึงดูดได้ ไม่ใช่ประเด็นนะคะ แต่ก็ยังเป็นคู่กันได้ ถึงไม่ถึงถึงความเก่งแตกต่างกันแต่มันก็ยังดึงดูดเป็นคู่ผู้ชายกับผู้หญิงได้หมดนะ Queen Queen of Wands King of Wands กับนะคะ Queen of Cup ยังเป็นไปได้นะคะ ถึงไม่ใช่คู่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีความคล้ายคลึงได้อยู่นะ ได้อยู่นะ มาดูต่อค่ะ ไพ่ขึ้นมาเขาเป็นเด็กก็ได้นะ ที่อยู่ไกลคุณ ที่มีความอยากเริ่มต้นกับคุณ อยากได้โอกาสจากคุณ เพราะคุณเก่งนี่แหละ energy ความเก่งของคุณทำให้ดึงดูดเขาได้หมดนะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ขอดูพลังงาน ต่อค่ะ พลังงาน โอ้โห Eight of Wands คือการการติดต่อ การประสานงาน การพูดคุย การอยากไปต่อ การอยากมีคุณ อยาก การอยากมี contact ที่ดีกับคุณอะ เพราะว่าคุณไม่ธรรมดานี่แหละค่ะ มาต่อค่ะ อยากรู้ The Chariot เขาวาดหวังและปรารถนา ได้คุณร่วมเดินทางใช้ชีวิตนำกัน เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกับเขาอะ ไม่ว่าจะไกลกันแค่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ไกลกันขนาดไหน บอว่าสิยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน เขาสิลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพื่อทำให้คุณกับเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เดินทางไปนำกัน ใส่ฮันนีมูนนำกันก็ได้นะ เพราะด้วยความคุณเก่งอะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความสามารถ เพราะด้วยความคุณเป็นคนที่เก่งรอบด้านเลยทำให้เขาอยากหยุดอยู่ที่คุณนั่นแหละนะคะ คนคนนี้คลั่งรักคุณหนักมากนะ อยากจะทำทุกอย่างเพื่อได้ครอบครองคุณและให้คุณได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาประมาณนั้น The Chariot ราศีกรกฎนะ ได้หมดนะ ฉะนั้นเรามาดูค่ะ แล้วจุดจบความสัมพันธ์แนวโน้มสิไปทางใดดี สิสิเป็นไปตามที่เขาวาดหวังบ่หรือจะ convert นะคะ มาเบิ่งเด้ออยากรู้มาต่อค่ะ ไพ่ขึ้นมาใบแรกคือ แปดเหรียญความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง มันไม่ง่ายมันต้องค่อยๆสร้าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่เร่งรีบรีบบ่ได้รีบกับ convert นะจ๊ะเพราะความรักความสัมพันธ์ต้องค่อยเป็นค่อยไปความรักถึงสิดีประมาณนั้นเนาะไพ่สิมาไว้ใจไพ่เร็วขนาดนั้นนะคะโอ้โห The Fool คุณยังมีความรู้สึกว่า เขาเจ้าชู้อ่ะคุณไม่กล้าไว้ใจอ่ะ คือเนี่ยแหละเป็นคนคือลักษณะบุคลิกของเขามันดูเหมือนเจ้าชู้มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่น่าไว้วางใจก็เลยต้องขอเวลานิดนึงประมาณนั้น The Fool เป็นคนที่รักความรักสนุกแบบไม่ผูกพันคุณกลัวแบบนั้นแม่นปะคุณก็เลยบ่รีบนะคะดูต่อค่ะ The Tower คุณก็อาจจบไปก็ได้นะ บางคนไม่ไปต่อนะคะเพราะว่ากลัวความเจ้าชู้ของเขาเพราะไม่ไว้วางใจนะได้หมด ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะอยากรู้ว่าจะเป็นจังไดต่อคุณบางคนก็ไม่ไปต่อบางคนก็ อันในเมื่อคุณปฏิเสธเขาจะทำยังไงต่อ The Tower คนเกิดวันอังคารหรือเพราะคุณหวาดระแวงความเจ้าชู้ของเขาเลยจบไปแล้วเขาทำไงต่อ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เขาไม่ยอมปล่อยอ่ะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณต่อให้ คุณปฏิเสธแต่เขาก็มีความรู้สึกผูกพันเขาอยากไปต่อแล้วเขาจะทำยังไงต่อมารู้มาดูกันนะคะ Six of Cups คือความรักที่มีความผูกพันนะขอดูซิ ไพ่ขึ้นมา Page of Pentacles แต่เขามองเห็นผลประโยชน์เห็นลู่ทางกับการที่จะมีคุณกับการที่จะไปต่อกับคุณกับการที่จะคบคุณยังไงก็คู่คุ้มคุ้มกับการที่จะลงทุนอ่ะ นะฉะนั้นแล้วก็เขาจะไปต่อนะเพราะว่ายังไงเขาคิดว่าการลงทุนกับคุณมันคู่คุ้มกับการที่จะลงทุน มันไม่ได้สูญเปล่าแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจได้เก่งขนาดนี้ก็ทำให้ก้าวหน้าเติบโตได้ต่อให้ลงทุนขนาดไหนก็คุ้มประมาณนั้นละจ้ะเบ้ยบ่ธรรมดาคุ้มคักคุ้มแน่นะนะ คุ้มก็คุ้มนะไปต่อค่ะอยากรู้แล้วเรามาดูต่อค่ะในเมื่อเขาคิดว่าคุณคู่ควรที่จะเปย์ขนาดนี้คู่ควรคุ้มขนาดนี้แล้วเขาจะทำยังไงต่อมาดูกัน ไพ่ขึ้นมาโอ้โหแต่คุณกลัวไงคะ คุณเคยเคยคุณอาจจะเคยผิดหวังกับเรื่องความรักหรือความรักมันไม่ดีก็ได้นะคุณก็เลยการที่คุณจะไว้ใจใครมันไม่ง่ายนะไพ่ขึ้นมาคุณเลยอาจจะแบบหันหลังให้กับความรักเคล็ดลับจะขาดตอดกับความหักก็ได้คุณเลยมาโฟกัสเรื่องการเงินการงานคุณเลยมาโฟกัสชีวิตของตัวเองคุณเลยโฟกัสกับความรุ่งเรืองของตัวเองประมาณนั้นละจ้ะเรามาดูต่อค่ะแล้วเขาจะทำยังไงต่อ อุ้ย แต่คุณยิ่งยิ่งหันหลังให้คุณยิ่งไม่ใส่ใจยิ่งคุณไม่ให้ค่ายิ่งคุณไม่เอาเขายิ่งอยากได้โอ้ยคักเนาะ <laughs> ไม่ธรรมดาเด เดวิลนะมังกรนะคะฉะนั้นยิ่งคุณมันเป็นเรื่องของธรรมศาสตร์คนนึงบ่อยากได้คนนึงอยากได้มันมันมันจะดึงดูดยิ่งเราไม่อยากได้อะมันดูเหมือนดึงดูดเพราะปฏิเสธไงคะประมาณนั้นนะ Devil ราศีมังกรแล้วเขาจะทำยังไงต่อนะคะ โอ้โห just judgment แต่ไพ่ขึ้นบอกว่านะ ไม่ว่าคุณกับเขา คุณไม่อยากไปต่อแต่ยังไงก็แนวโน้มที่จะไปต่อก็สูงนะ เพราะว่าบุญจัดสรรกรรมจัดสรรให้นำพามาพ้อกัน จังใดก็มีแนวโน้มนะคะที่ได้ไปต่อสูงมาก judgment ไพ่แห่งโชคชะตาไพ่แห่งบุญกุศลไพ่แห่งกรรมก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สิคิด แต่ว่าการไปต่อเป็นยังไงเรามาเบิ่งต่อนะ เพราะว่าบุญจัดสรรกรรมจัดสรรเป็นยังไงต่อไปต่อว่าสัน judgment ธาตุน้ำนะ โอ้โห ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยบอกเลยนะ มีแนวโน้มไปด้วยทางที่ดี แล้วก็ safe ปลอดภัย ไว้ใจได้ ถ้าลองเปิดโอกาสประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าการ safe การที่มีเขาครั้งนี้เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นคนที่คุณคิดว่าเจ้าชู้ก็ได้เขาอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ก็ได้นะ เพราะอะไรเพราะคลั่งคุณไงเพราะรักคุณถึงขนาดจะยอมทุกอย่างจะทำทุกอย่างเพื่อ ให้คุณอะให้โอกาสนะคะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงมันไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บแบบฉับพลันเจ็ดเหรียญเนี่ยเจ็ดเหรียญนี่มันไม่ได้แบบได้ดั่งใจนึก มันต้องใช้เวลานิดนึง ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยดู ค่อย ค่อยประคบประหงมประมาณนั้นนะจ๊ะ ประมาณนั้นมาต่อค่ะอยากรู้ไพ่ขึ้นมา Page of Swords แต่คุณก็กลัวอยู่ดีแหละ คนมีมีแผลหรือคุณคุณเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องความรัก การที่ใครจะได้ใจฉันน่ะบ่ได้ได้ง่ายๆประมาณนั้นละค่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่า จุดจบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้สิเป็นจังไดอยากรู้เหลือเกินในเมื่อคุณตั้งดาบขนาดนั้นนะมาต่อค่ะไพ่ขึ้นมาโอ้โห แต่ความรักครั้งเนี้ยเขาจะทำให้คุณสำลักความสุข อืมสำหรับสำลักความจริงจังและจริงใจ จะมาแบบมาแบบแบบชนิดมาพร้อมแพ็กเกจ <laughs> มาพร้อมแพ็กเกจให้ทุกอย่างที่ปรารถนานะคะ เอาชนิดว่าให้คุณสำลักก็ได้นะคะบางทีล่นออกมาขนาดนี้นะโห จนว่ากองอยู่กับพื้นนะ เอาจนสำลักกระดาษใดกระดาษใดสำลักน้ำสำลักไอศครีมก็ได้นะ จะได้หมดนะล่นออกจากถ้วยขนาดนั้นนะจะเบ้ยเปิดธรรมดา เขาจะให้คุณชนิดว่าสำลักความรักประมาณนั้นนะจ๊ะต่อค่ะ แล้วก็เป็นรักที่ไว้ใจได้นะคะ แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกหวาดระแวงนั่นแหละ คนเคยมีแผลคุณก็กลัวนั่นแหละ ถามว่าผิดไหมในการกลัวในการหวาดระแวงมันก็บ่ผิดนะคะ เพราะว่าคนเฮาอ่ะ เคยมีประสบการณ์แย่ๆกับความรักมาเวลาที่เปิดใจให้ไผคุณต้องเยียวยาก่อนนะ เก่งงานส่วนเก่งงานนะคนละเรื่องนะ เก่งงานส่วนเก่งงานเก่งประสบการณ์ในด้านการทำมาหากิน ทุกคนมีประสบการณ์ในการทำมาหากินทุกคนเก่งค่ะ แต่ส่วนใหญ่ตกมาตาย เรื่องความฮักนะคะ เพราะว่าไม่มีสอนในโรงเรียน แต่ตอนนี้เริ่มมีแล้วแหละนะใครอยากรู้เรื่องใดกับเรื่องความรักแม่หมอหาช่องทางให้ ไม่ใช่เฉพาะดวงอย่างเดียวแม่หมอเรียนมาทั้งสายเรื่องจิตวิทยาด้านความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นแล้วผู้ใดสนใจอยากปรึกษาไม่ใช่แต่ดูดวงอย่างเดียวนะ แม่หมอไม่ใช่เก่งเฉพาะดูดวงอย่างเดียวเด้อ เก่งทุกด้านนะจ๊ะ มาใครอยากถามยังถามมาอับดุลเอ้ย เอ้ย ถามได้ตอบได้นะจ๊ะ <laughs> ไปต่อกันเลยจ้ะมาต่อนะคะ ต่อนะจ๊ะไพ่ขึ้นมาโอ้เห็นไหมเขาตั้งหน้าตั้งตายืดอก ยืดอกพกใจมาเต็มรอยนะคะ ว่าเพื่อพิชิตใจคุณเห็นไหมกอดเงินแบบแน่นๆเลยค่ะ กอดแบบแน่นๆเอาเธอไว้กับโตกับใจนะคะ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาจะย่องไปหาเธอเพื่อเพื่อขอความรักจากคุณอ่ะโอ้โหเอาเอาจริงเอาจังเอาคักเอาแน่ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็แม่หมอเชื่อว่าถ้าดวงเปิดเพราะคุณดวงดีอ่ะคุณฟังให้ดีนะเวลาผู้ใดดวงดี คุณก็จะเจอคนที่ดี แต่เวลาดวงบ่ดีนะก็มีแต่คนที่บ่ดีเข้ามาในชีวิตนะบอกไว้เลย อันนี้เรื่องจริง ฉะนั้นเขาจะมีโชคชะตาเขาจะมีช่วงเวลาดวง ดวงช่วงนี้มีคู่ได้ไหมคะอ่ะอันนั้นล่ะค่ะถูกต้อง เพราะว่าเวลาดวงดีอ่ะเปิดรับใครเข้ามาก็จะได้คนดีๆ แต่เวลาดวงบ่ดีเปิดรับคนเข้ามานะโอ้ยมีแต่แนวปวดหัว ผัวชาวบ้านเมียชาวบ้านจังสินะ หรือไอ้ประเภทแบบเสือจระเข้หลายทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้น ต้องเบิ่งเวลาที่เปิดใจให้ไผก็ต้องมีเวลาเช็คดวงเบิ่งนิดนึงนะจ๊ะนะ เอาเป็นนั้นว่าบ่มีหม่องเช็คทักหาแม่หมอค่ะนะ ไปต่อค่ะ อยากรู้และอยากรู้ไพ่ขึ้นมาโอ้โห เอาเป็นนั้นว่าชนิดว่าปักรอบปานนี้นะ คุณนี่ก็คุณก็ยังระแวงอยู่ยังบ่เปิดใจ แล้วท้ายที่สุดคุณจะเปิดใจไหมขอดูหน่อยสิท้ายที่สุดคุณจะเปิดใจไหมคุณเจ็บขนาดเนี้ยคุณกลัวกับการที่เปิดใจ เพราะด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งอะแหละ คุณกลัวนะ แล้วก็คุณคือจะมีประสบการณ์กับความรักบ่ดีเนาะก็เลยกลัวกับการที่จะเริ่มต้น แล้วท้ายที่สุดอุ้ยสำเร็จนะ คุณจะเปิดใจได้นะ แต่ต้องดูความพยายามของเขานะ ความพยายามของเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเปิดใจอ่ะ คือคุณข้อดีเขาเขาพยายามกับคุณอะค่ะ เห็นไหมจะลงทุนกับคุณหนักมาก เพราะว่าเขารู้ว่าคุณเจออะไรมาบ้างอะไรจังสินะ ก็เลยทำให้เขามีความพยายามมีความวิริยะอุตสาหะนะคะ กับคุณนะคะ เรามาดูจุดจบในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในเมื่อเขาพยายามกับคุณขนาดนั้นเนี่ย Seven of Wands นะ ลงทุนกับคุณเต็มที่เลยเพื่อให้คุณเปิดใจคุณจะสำเร็จไหมขอดูเซเปิดใจสำเร็จไหมอ่า ขอดูหน่อยเซไพ่ขึ้นมาโอ้โหสำเร็จสิคะ ขอดูหน่อย ใต้สำรับมาไพ่ขึ้นมา คุณน่าจะเคย เคยเคยถูกคนรักเทหรือหันหลังให้ โดยที่แบบคุณยังรักเขาอยู่ แต่คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเจ็บนะไพ่ขึ้นมา มันก็เลยทำให้คุณหวาดระแวงกับเรื่องความรักนิดนึง แต่ท้ายที่สุด ทุกอย่างกาลเวลาคุณเยียวยาได้นะ คุณเริ่มต้นใหม่ได้ คนนี้จะทำให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้ คนคนนี้จะทำให้คุณเปิดใจได้ เพราะด้วยความที่เขาเป็นคนเอาจริงเอาจัง เพราะด้วยความที่คนคนนี้เขาจะลงทุนกับคุณหนักมาก เพราะด้วยความคนคนนี้เขาจะทำทุกอย่าง ให้ได้คุณอะสบายใจและเปิดใจกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะ เขาจะกลับเขาจะมา support คุณนะคำว่า support หรือช่วยเหลือคุณเท่าที่เขาทำได้ คนคนนี้จะทำให้คุณหลงรักเขาจะทำจะเปย์คุณจะ support คุณจะทุ่มเทให้คุณจะรักคุณเพราะเขาเพราะเขาคลั่งรักคุณไงคุณเก่งไม่พออ่ะแล้วก็เขามาเยียวยาใจให้คุณเปิดเปิดใจให้เขาจนได้จนสำเร็จเนี่ยไพ่คือ The Empress เพราะคุณคู่ควรไงเขาถึงอยากได้เขาถึงคลั่งรักคุณ คุณมีดีทุกด้าน แต่คุณอาจจะมีข้อเสียแค่ว่า คุณเคยโดนใครสักคนหนึ่งที่เคยหักหลังทรยศคุณในวันที่คุณ ดวงไม่ดีอะหรือตอนนั้นคุณไม่มีอะไรก็ได้อย่าไปบอกถึงอดีตนะคะ แต่ว่าอดีตของคุณอะเคยเคยหันหลังให้กับความรักหรือเขาเขาหันหลังให้กับคุณก็ได้นะ แต่เป็นความรักที่คุณรักอยู่แต่ได้ได้จากกันทั้งทั้งที่รัก แต่เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณกลับมาได้เริ่มต้นมีรักใหม่ที่ดี เพราะเขาจะทุ่มเทให้คุณเขาจะเปิดใจคุณ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อทำให้คุณได้เริ่มต้นรักใหม่กับเขาดีบละจ้ะบางนะ The Empress ฉะนั้นแล้วพลังงานอาจเป็น vice versa ไดยะอินไลน์นะคะ เพราะพลังงานนี้คือนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนั่นแหละ เพราะคุณไม่ธรรมดาของแท้ เลยทำให้เขาอยากลงทุนนั่นเอง ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ ขอน้อมรับด้วยหนึ่งคนนะพลังงานดีมากนะคะ จะมีใครไหมเนาะบางยินดีแบบนี้นะคะเฮ็ดแบบนี้เพื่อคุณขอให้เก็บและรักษาทนุถนอมไว้เด้อถ้ามี ไม่ง่ายนะจ๊ะในการเจอใครสักคนหนึ่งที่รักคุณ ส่วนใหญ่ก็มีแต่หลอกลวงนะคะ ที่เข้ามาหาดีกันยาก แต่ถามว่ามีดีไหมก็มีแหละ ถ้าคุณเจอแล้วก็กรุณา เก็บรักษาใส่กระเป๋าใหญ่ผู้ใดไปแย่งไปนะจ๊ะ เอาเป็นว่าอย่าอินหลายแม่หมออินผู้เดียวกับพ่อแรงแล้วนะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกคนเลยที่ติดตาม แล้วใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวเรามีโปรตั้งแต่เริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาท โปรจัดหนักจัดเต็มนะคะ โปรซื้อของแถมดูดวงหรือโปรของมงคลเสริมดูดวงอะไรแล้วแต่คุณลูกดวงเลยจ้ะ ผู้ใดอยากเรียนก็ทักมา ใครอยากปรึกษาด้านใดก็ทักมา ใครอยากดูฟรีไปช่องสีดำนะคะไลฟ์สด สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านผู้ติดตามใหม่และติดตามเก่า แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะจ๊ะ ก่อนจบค่อยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยเร็วรวยอีกขอยเงินล้นทับและขอยรักดีๆไล่ล่าทุกคนเด้อโชคดีจ้ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ